พบสุสานฟาโรห์ครั้งแรกในรอบร้อยปี นับตั้งแต่โลกเคยเจอสุสานฟาโรห์ตุตันคาเมน สุสานแห่งนี้เป็นของฟาโรห์ทูโมสที่สองจากราชวงศ์ที่สิบแปดซึ่งเคยปกครองอียิปต์เมื่อประมาณ สามพันห้าร้อย ปีก่อน สุสานฟาโรห์แห่งนี้ตั้งอยู่ทางตะวันตกของหุบเขากษัตริย์ใกล้เมืองลักซอร์มีความยาวประมาณ ยี่สิบเก้า เมตร โดยนักโบราณคดีพบว่าเพดานของหลุมศพทาด้วยสีฟ้าและมีดาวสีเหลืองอยู่บนนั้น ซึ่งจะพบได้แค่หลุมฝังศพของกษัตริย์เท่านั้น ก่อนจะพบแจกันที่ทำจากหินอาลาบาสเตอร์ สลักชื่อฟาโรห์ทูโมสที่สอง เลยทำให้ทีมขุดค้น สามารถระบุได้ว่าสถานที่ฝังศพนี้เป็นของใคร อย่างไรก็ตามสุสานฟาโรห์ทูโมสที่สองไม่ได้เต็มไปด้วยสมบัติมากมายเหมือนกับสุสานฟาโรห์ตุตันคาเมน เนื่องจากเกิดน้ำท่วมหลังจากทำพิธีฝังศพได้ไม่นาน จึงทำให้สุสานแห่งนี้อยู่ในสภาพที่ไม่สมบูรณ์ และเชื่อกันว่าสิ่งของในนั้นถูกย้ายไปที่อื่นในภายหลัง สุสานแห่งนี้ถือเป็นสุสานกษัตริย์แห่งสุดท้ายของราชวงศ์ที่สิบแปดจากอียิปต์ที่ยังไม่เคยมีใครค้นพบ ฟาโรห์ทูโมสที่สองคาดว่าปกครองอียิปต์ในช่วง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า ปีก่อนคริสต์ศักราช เป็นพระราชสวามีของเฮเซปซุส ฟาโรห์สตรีผู้มีชื่อเสียงโด่งดังที่สุดของอียิปต์โบราณ แม้จะมีผู้เชี่ยวชาญออกมายืนยันถึงสถานะของหลุมฝังศพแห่งนี้ว่าเป็นของใคร แต่ก็มีบางส่วนมองว่าจำเป็นต้องมีการหาข้อมูลเพิ่มเติมในการระบุตัวตนแต่ถึงกระนั้นการค้นพบนี้ก็ช่วยให้ข้อมูลเชิงลึกใหม่ๆเกี่ยวกับการฝังศพของฟาโรห์ในช่วงต้นราชวงศ์ที่สิบแปด